โปรแกรมบอลน่าดูคืนนี้โดยสังเวียนสนามหญ้าไปเริ่มกันที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษกันก่อนครับสำหรับวันนี้คู่แรกนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับพบกับเอเวอร์ตันนะครับคู่นี้เตะกันเร็วมากเลยนะครับหนึ่งทุ่มครึ่งครับถ่ายทอดสดทางช่อง True Premier ฟุตบอลหนึ่งและคู่ต่อมาครับวูฟแฮมตันพบกับฟูแลมคู่นี้เตะกันเวลาสี่ทุ่มครับถ่ายทอดสดทางช่อง True Premier ฟุตบอลหนึ่งอีกเหมือนกันนะครับและคู่ปิดท้ายพรีเมียร์ลีกครับอาร์เซนอลพบกับเบรนท์ฟอร์ดคู่นี้เตะกันเวลาเที่ยงคืนครึ่งครับถ่ายทอดสดทางช่อง True Premier ฟุตบอลสองและเราไปดูกันต่อที่บุนเดสลีกาเยอรมันครับคู่แรกบาเยิร์นมิวนิกพบกับไมนซ์ศูนย์ห้าครับคู่นี้เตะกันเวลาสามทุ่มครึ่งครับคู่นี้ถ่ายทอดสดทางช่อง พี พี ที วี เอช ดี สามสิบหกครับและปิดท้ายบุนเดสครับอาร์เบไลป์ซิกพบกับดาร์มสตัดท์คู่นี้เตะกันเวลาสามทุ่มครึ่งครับถ่ายทอดสดทางช่อง beIN Sport Extra และเราไปดูกันต่อที่ลาลิกาสเปนครับคู่แรกคาดิซครับพบกับแอตเลติโกมาดริดครับคู่นี้เตะกันเวลาสี่ทุ่มสิบห้าครับถ่ายทอดสดทางช่อง beIN Sport สาม และคู่นี้ครับปิดท้ายลาลิกาสเปนเนาะคิโรนา เอฟ ซี พบกับโอซาซูน่าครับคู่นี้เตะกันเวลาตีสามคู่นี้ถ่ายทอดสดทางช่อง beIN Sport สาม และปิดท้ายกันด้วยเซเรียอาอิตาลีโบโลญาพบกับอินเตอร์มิลานคู่นี้เตะกันเวลาเที่ยงคืนครับคู่นี้ถ่ายทอดสดทางช่อง beIN Sport สามครับ